ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่หนึ่ง ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต สาม ด้วยความยินดียิ่ง รายงานผลการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของนายมาศพล ประทุมแพง ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังยาววิทยายน ส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ภาระงาน การบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ จำนวน สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานที่ปฏิบัติตามมาตรฐาน ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน จำนวน ห้า ด้านดังนี้ ด้านที่หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดประชุมคณะครู คณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อดำเนินการตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และมีหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับความต้องการของท้องถิ่น มีองค์ประกอบถูกต้องครบถ้วน การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ พัฒนาโดยกำหนดให้ครูทุกคนจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เน้นกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning นักเรียนได้เรียนรู้โดยการลงมือปฏิบัติจริง ผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย ครูบูรณาการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ จัดครูสอนตามวิชาเอก ความรู้ความสามารถ และความถนัด จัดทำแผนการเรียนรู้ในสาระวิชาที่สอน จำนวนชั่วโมงสอนไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาการนำสื่อเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ได้จัดให้มีห้องคอมพิวเตอร์ มีอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง จัดให้นักเรียนทุกระดับชั้นได้เข้าใช้ มีสื่อและนวัตกรรมสำหรับการเรียนการสอนและการบริหารจัดการศึกษา การนิเทศ กำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา มีการพัฒนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ส่งเสริม สนับสนุน และเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี พัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบและมีความต่อเนื่อง ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักการบริหารบ้านเมืองที่ดี ได้บริหารจัดการสถานศึกษาครอบคลุมงานทั้งสี่ด้าน การบริหารกิจกรรมผู้เรียน และส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีการประชุม ชี้แจง มอบหมายงาน ดำเนินงานตามโครงการกิจกรรมนักเรียนในแผนปฏิบัติการประจำปี สรุปผลการดำเนินงาน และมีการรายงานผลการดำเนินงาน การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้มีโอกาส ความเสมอภาค ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เข้มแข็ง ด้านที่สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม การกำหนดนโยบายกลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร พัฒนาสถานศึกษา และคุณภาพผู้เรียน มีแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับมาตรฐาน ภาระงานการบริหาร โดยคำนึงถึงประโยชน์ ความคุ้มค่า และมีการนำไปปฏิบัติจริง บรรลุตามเป้าหมายที่กำหนด การบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา พัฒนา สร้างนวัตกรรม นำเทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ด้านที่สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ พัฒนาสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชนและเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา พัฒนาประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย ในการระดมทรัพยากร เพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และการมีจิตอาสา ด้านที่ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ได้พัฒนาตนเองด้านวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะ และมีความเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ การนำความรู้ ทักษะที่ได้รับจากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการของสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพของผู้เรียน ครู และสถานศึกษา โดยได้นำความรู้ ทักษะ และนวัตกรรมที่ได้รับจากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาอย่างมีคุณภาพ ส่วนที่สอง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทาย การใช้รูปแบบการบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู พี แอล ซี ในการพัฒนาครู ด้านการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนมีส่วนร่วมและมีปฏิสัมพันธ์กับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลาย รูปแบบ Active Learning เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนบ้านวังยาววิทยายน ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ ครู โรงเรียนบ้านวังยาววิทยายนมากกว่าร้อยละเจ็ดสิบ ใช้รูปแบบการบริหารจัดการ เพื่อเสริมสร้างชุมชนทางการเรียนรู้วิชาชีพครู พี แอล ซี ในการพัฒนาครู ด้านการจัดการเรียนการสอน ที่เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมและมีปฏิสัมพันธ์กับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลาย รูปแบบ Active Learning เพื่อพัฒนาคุณภาพของการศึกษาโรงเรียนบ้านวังยาววิทยายน เชิงคุณภาพ โรงเรียนบ้านวังยาววิทยายน ใช้รูปแบบบริหารจัดการ เพื่อเสริมสร้างชุมชนทางการเรียนรู้วิชาชีพครู พี แอล ซี ในการพัฒนาครู ด้านการจัดการเรียนการสอน ที่เน้นผู้เรียน มีส่วนร่วม มีปฏิสัมพันธ์ กับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลาย รูปแบบ Active Learning สำหรับเป็นแนวทางให้ผู้บริหารใช้ในการส่งเสริมให้ครู นำชุมชนทางการเรียนรู้วิชาชีพครู ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน การพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา และคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี และมีพัฒนาการยิ่งขึ้น วิธีการดำเนินการเพื่อบรรลุผล ประชุมชี้แจงคณะครู เพื่อสร้างความตระหนัก และเข้าใจถึงกระบวนการสอนแบบ Active Learning อย่างถ่องแท้ ส่งเสริมสนับสนุนให้ครู บูรณาการ จัดการเรียนการสอน โดยใช้ Active Learning ในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ นอกจากนี้ ข้าพเจ้ายังให้ความสำคัญเกี่ยวกับการปฏิบัติงานตามนโยบายเร่งด่วนของสพททั้ง สิบ ข้อ โดยได้ดำเนินการควบคู่กับการพัฒนาสถานศึกษา น้อมนำพระบรมราโชบาย รัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติ การให้ความสำคัญเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ คุณธรรมจริยธรรม หลักประชาธิปไตย การศึกษาระดับปฐมวัย กิจกรรม Active Learning การติดตามนักเรียนกลับมาเรียน ดำเนินการตามเกณฑ์โรงเรียนคุณภาพ Learning Loss การทดสอบ อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต และด้านความปลอดภัยระบบ Safety Center เพื่อให้โรงเรียนบ้านวังยาววิทยายน มีการพัฒนาควบคู่กันไปในทุกๆด้าน จนเกิดผลงานเป็นที่ประจักษ์ดังนี้ รางวัลการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลเหรียญทองอันดับ สี่ การแข่งขัน การวาดภาพระบายสี นักเรียนที่มีความบกพร่องทางด้านร่างกาย ระดับชั้น ป สี่ ถึง หก รางวัลเหรียญทองอันดับที่ สิบสี่ การแข่งขันการจัดทำหนังสือเล่มเล็ก นักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม รางวัลเหรียญทองแดง การแข่งขัน การสร้างสรรค์ภาพด้วยการประติด ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม รางวัลเกียรติบัตรการเข้าร่วมการแข่งขันอัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์ ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม รางวัลการแข่งขันกีฬาขยายโอกาสทางการศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ฟุตซอลชาย รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง วอลเลย์บอลชาย รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันวิ่ง สี่คูณร้อยเมตรชาย รางวัลนวัตกรรมเพื่อสุขภาวะที่ดีของนักเรียน ระดับดี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับยกย่องเชิดชูเกียรติ เป็นโรงเรียนวิถีพุทธแบบอย่างของภาคสงฆ์ที่ เก้า ได้รับการรับรองมาตรฐานโรงเรียนอย.น้อย ประจำปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับดีมาก จากสำนักคณะกรรมการอาหารและยา กระทรวงสาธารณสุข ได้รับการรับรองเป็นโรงเรียนรอบรู้ด้านสุขภาพ จากกระทรวงสาธารณสุข โรงเรียนบ้านบางยาววิทยายน ขอตั้งปณิธานอันแน่วแน่ ที่จะพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษาให้เกิดความยั่งยืนสืบต่อไป ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูงมา ณ โอกาสนี้ด้วยค่ะ